ตัวเองเตรียมความพร้อมด้วยการพนมมือนะคะพนมมือไว้หันหน้าไปทางพระรัตนตรัยค่ะ เดี๋ยวจะขออ่านรายชื่อนะคะ อ่านรายชื่อนะคะ ขอกราบเรียนเชิญ คุณพิสมัยค่ะคุณแอนเที่ยงธรรมลุกขึ้นไปรับพระไตรที่นั่นค่ะ คุณจุธาค่ะคุณจุธาไม่ได้มานะคะ พี่จุธาไม่ได้มา คุณจุธาคุณจันทองจันไปให้หนึ่งชุด คุณลิชาร์ดค่ะคุณลิชาร์ด โอเคอยู่แล้ว พี่ดาวชลดาเจ้าของร้านนวดไทยมาซาเจอบ้าเยิน ดักเทน ค่ะเอาแต่ต้นมาขออนุญาตให้คนอื่นถือผ้าไตรแทนนะคะคุณ วาสนานะคะหรือน้องหน่องค่ะคุณเพ็ญศรีจะเป็นตัวแทนถวายค่ะ น้องบุภาค่ะ เอาผ้าไตรอีกอันหนึ่งค่ะที่อยู่ในพานค่ะ ค่ะ แล้ว คุณจินดารัตน์ค่ะคุณจินดารัตน์ค่ะ น้องบุภาเอาให้คุณเพ็ญศรีค่ะที่ใส่พานค่ะที่ใส่พานที่ใส่พานน้องต่อหน้าน้องเตือนไหมหรือพิมพ์ชื่อไว้ เอาให้เลยค่ะให้คุณ ค่ะ ไม่ใช่ให้คุณเพ็ญศรีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณเตือนใจค่ะมาแล้วเนาะคุณเตือนใจคุณปุ๋มคุณสายลมนามดาค่ะ ชื่อสายลมหรือสายสมถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะ สายลมใช่ไหมคะเชิญค่ะ มีอีกไหมคะน้องนุชกระดาษนะคะ รายนามเจ้าภาพพระไตรทราบว่ามีอีกนะคะ ขาดตกหล่นท่านใดยกมือขึ้นได้ค่ะ นั่นนะคะคุณมาลินีค่ะน้องนุชค่ะ ภูมาจายันตุเทวา ชา ทาลวิสเม ยะคคันธาปนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวัจนังสา โวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิขะเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัทธรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ขอเรียนเชิญค่ะ